สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ หมีทำได้ครับ วันนี้ครับก็มาเจอกันในเครื่อง Samsung A03S อาการแบตเตอรี่บวม นะครับ แบตเตอรี่มันบวมจนดันหน้าจอแล้วเห็นไหมครับ ในขณะที่เครื่อง ผมรับมาเนี่ยอาการจอมีอาการกระพริบแล้วด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าช่างหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านใดเจอเคสแบบนี้นะครับควรคุยกับลูกค้าให้เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนจะแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเพราะว่านี่ดูครับจอหลุดออกมาแบบนี้แล้ว นะครับถือว่ายังทันนะครับ แต่วิธีการแกะตัวนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับให้เราปิดเครื่อง เรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเลยแล้วกัน ปิดเครื่องไม่ได้ใช่ไหมต้องใส่รหัส โอเค วิธีการแกะ นะครับ <coughs> ขั้นตอนตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอเราจะแกะปุ้งมันจะดีดออกมาเลยนะทุกคนดีดออกมาแต่ว่าอาจจะไม่หลุดนะ นี่ คือจอมันหลุดแบบนี้นะครับควรระมัดระวังในการแกะที่สุดเลยนะทุกคน นะครับ โอ้โหนี่ครับ มันดันจน งัดไม่ออกแล้วทุกคน หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับใช้เล็บรูด มันพร้อมที่จะดีดออกตลอดเวลาแล้วนะครับตอนนี้ นะครับเพราะว่า เครื่องเนี่ย มันอัดแน่นด้วย ความบวมของแบตเตอรี่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วความลำบาก แน่นอนเลยครับแกะยากมากนะครับทุกคนดูกันให้ดีนะครับอย่าประมาทเด็ดขาด นะครับผมก็มีโอกาสพลาดนะครับในเคสแบบนี้นี่ครับมันดัน มันหาทางปลดปล่อยแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับ เรื่องของเรื่องคือ เราจะต้องงัดยังไงให้ safe ที่สุดเท่าที่จะ safe ได้ นะครับ เราก็ต้องทยอยแงะผมจะเลือกแงะจากตูดก่อนดีกว่าเนาะ นี่ทุกคน สักครู่นะครับ เล็บเรานี่แหละครับช่วยได้นะครับ ในเคสแบบนี้นะ นี่ นะครับ ถ้าเจอในลักษณะรุ่นที่ ปุ่มกด เป็นแบบนี้นะครับนั่นหมายถึงว่ามีสายแพรอยู่เพราะฉะนั้น นี่ ระวังให้ดีๆดูนะครับดูความบวมของมัน นะครับ แกะฝาหลัง ระวังทีนึงแล้วนะครับยังไม่พอนะทุกคนต้องมาระวังในการแกะแบตเตอรี่ออกอีกนะทุกคน มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดนะครับ นี่เครื่องนี้ถือว่าโชคดีนะจออาจจะไม่เป็นอะไรนะครับผมขอใช้คำว่าอาจจะนะทุกคน เพราะว่าเราต้องแกะแบตเตอรี่ออกมาให้สมบูรณ์แบบก่อน นะครับถึงเราจะรู้ว่า จอมันมีปัญหาหรือเปล่า นะครับ ทำไมตัวนี้ เราถึงปล่อยนานไม่ได้ครับผมจะให้ดูอะไรครับหลังจากที่เราแกะ เหตุผล เพราะว่า นะครับ สายจอเห็นไหมครับมันตึง มันมีโอกาสขาดได้อยู่ตลอดเวลานะครับ ผมจะบอกไว้เลยนะครับตราบใดแบตเตอรี่นี้มันยังบวมอยู่ในลักษณะนี้ นะครับเรามีโอกาสเสียจอไป1บานแน่นอนครับ นี่ เพราะฉะนั้นวิธีการเอาออกมันตึงแบบนี้ ควรระมัดระวังนะ ผมก็จะงัดแบบ ปกติ นะครับ ต่อให้ใช้เหล็กงัดถ้าเรามีความระมัดระวัง นะครับก็ไม่มีปัญหานะ ผมแนะนำให้คนที่เพิ่งเคยงัดนะครับให้ใช้พลาสติกงัดนะครับ อย่ามาใช้เหล็กเหมือนผมนะครับข้อควรระวังนะ สำหรับผมนี่ผมแกะบ่อย นะครับผมแกะบ่อยมาก นะครับรู้ทางหนีทีไล่ของมันแล้วนะครับว่ามันต้องแกะกระทุ้งตรงไหนอะไรยังไง นะครับ นี่ดู แบตเตอรี่หลุด นะครับ หลังจากแบตเตอรี่หลุดแล้วนะทุกคน ให้เรามาดู จอภาพที่มันอ้า นะครับ ในเคสนี้ ที่จริงแล้ว เราต้องติด จอให้เขาด้วยนี่ครับ <coughs> นะครับเราต้องแกะติดจอให้เขาด้วยนะครับแต่ว่าของเขา นิดเดียว นะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ติดวางกาวตรงขอบนะครับนี่มันจะมีขอบให้เราวางกาวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตติดกาวแป๊บ นี่นะครับวิธีวางกาวก็ วางเข้าไปตรงขอบ นะครับที่มันหลุดออกมา ไม่ต้องวางเยอะนะครับ วางพอประมาณ อย่าให้มันย้อย เราใช้มือเรานี่แหละครับปาดเข้าไปข้างในจอ นะครับแล้วก็ประกบ หลังจากประกบจอเสร็จ นะครับเราก็จะเริ่ม ประกอบ กลับนะครับ พวกซัมซุงนะครับสายแพรมันจะอยู่บน แบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาแบตเตอรี่บวมนะครับมันก็จะดึงสายแพรไปด้วย ทำให้หน้าจอกดไม่ได้บ้าง นะครับ ทำให้นู่นนี่นั่นบ้าง เพราะฉะนั้น แบตเตอรี่เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับในรุ่นซัมซุง นะครับแล้วก็อีกหลายๆรุ่น หลังจากนั้น ใช้กาวสองหน้าครับทุกคน กาวสองหน้าจะแปะหนาบางยังไงก็แปะเอาเลยครับ แล้วแต่เราครับจะเฉียงยังไง นี่ผมตัดมายาวแล้วผมก็เลยต้องทำเฉียง บางครั้งเราก็มองเหมือนง่ายนะทุกคนแต่จริงๆแล้วมันไม่ง่ายครับ ประกอบคืนแล้วนะครับ ก่อนจะประกอบคืน เปิดเครื่องดูก่อนครับ เครื่องเปิดติดนะครับเราก็ประกอบคืน หลายๆท่านปล่อยไว้จนหน้าจอพังนะครับเรียบร้อยเลยทุกคน ถ้าปล่อยไว้แบบนั้นนะครับ วิธีการใส่ตัวนี้มันจะมีล็อกอยู่หนึ่งตัว นี่ล็อกตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ เสียบเข้าไป ขันน็อต <coughs> คือคลิปช่องหมีทำได้นะครับก็จะเป็นคลิปพื้นๆเลยนะครับสำหรับช่างนะ แต่ว่า มันจะไม่พื้นๆสำหรับมือใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นหากทำคลิปแล้วไม่พอใจใครไม่โดนใจใครก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ วิธีการใส่กลับก็ใส่หัวลงไปก่อนแบบนี้ นะใส่หัวลงไปก่อน นะครับกดหัวมันให้ลงล็อกก่อน แล้วก็ค่อยไล่ ที่เหลือ นะครับไล่ไป ใส่ถาดซิม จบงานครับทุกคน นี่ จบงานเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ